ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวชานม สีม่วง อันนี้เลย นี่ Just Drink อ่า ชานม เอ็กซ์ตร้า ซีลอนนะคะ ตา Just Drink นะคะนี่ อืม เห็นไหม คือเขาออกแบบมาได้สวยมากเลยนะ อ่า เป็นชานมสุดฮิตจากไต้หวันนะคะ อ่า สูตร original จากไต้หวันเลย คือแบบผลิตภัณฑ์สวยมาก แล้วตรงเนี้ย เออ มันเป็นใบไม้น่ารักมากเลย สุด cute เลยค่ะ อ่า แอนยังไม่เคยชิมนะ จะลองมาชิม ตัวออกใหม่สีม่วง น่ากินมาก อืม อ่ะ ราคา บอกราคานิดนึง สามสิบห้า บาทนะคะ ซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ และตัวเนี้ยได้พรีเซนเตอร์หลักก็คือ ก็คือพรีเซนเตอร์แหละ เป็นวง Three Man Down ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นใช่ไหม วง Three Man Down ก็เป็นวงสุดฮิตเลยตอนนี้ มาเป็นพรีเซนเตอร์ของชานมน่ารักอันนี้นะคะ <laughs> อ่า เรามาลองชิมกันหน่อย อืม ปึ๊บ หมุน หมุน นี่มันออกมาแบบนี้เลย อืม กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันเนี้ย หอมเบาๆ หอมอ่อนๆ อืม หอมหอม จูด เท เท อืม อุ๊ย โกหก <laughs> สีคือแบบ สีเข้มข้นมากอะทุกคน เห็นปะ ไม่เห็นแน่เลย เดี๋ยวขึ้นภาพ นะ เดี๋ยวขึ้นภาพตรงนี้ ตึ๊บ อ่า กลิ่นหอมเบาๆ อืม อร่อยนะ กลิ่นมันอ่อนๆ เบาๆ อืม ชานม เอ็กซ์ตร้า ซีลอน อืม ตัวออกใหม่เลย นะจ๊ะ อืม ไม่หวานเกินไป รสชาติกำลังดี กลิ่นชาอ่อนๆ อืม อร่อย ทำมากำลังดีเลย ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย อืม เหมือนโซจูอึกเหมือนโซจู อร่อยอร่อย เซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกสาขา มันมีสามตัวอันนี้คือตัวออกใหม่ ตัวแรกมันจะเป็นกาแฟใช่ไหม ตัวที่สองก็เป็นชานมแบบ original อันนี้เป็นแบบ เอ็กซ์ตร้า ซีลอนเนาะ อืม แพ็กเกจสวยงามนะ ถ้าใคร แค่นี้แหละ มาบอกแค่นี้ มาชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไง ราคา สามสิบห้า บาทก็โอเคกำลังดี เซเว่นมีทุกที่ มีทุกสาขา เอ็กซ์ตร้า ซีลอน just drink ถ้าใครชอบคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแหละ หาซื้อกันดูอร่อย ครั้งแรกที่กินอร่อย กำลังดีเลย เออ เนี่ย มันไหลอย่างนี้เลย มันเลอะเลย <laughs> โอเค บ๊ายบาย